วันนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนผักไหมนะคะ อยู่ที่ตำบลผักไหมอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษของคุณลุงไพฑูรย์นั่นเองค่ะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไหมคะ ไปกัน let's go วันนี้เราจะมาดูสวน
เข้าไปดูข้างในกันครับ
Let's go.
ทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาเรียกว่าต้องทำให้มันเกิดการเกื้อกูลกัน ว่าทำไมเราต้องมีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัว เพราะเราเอาหญ้าจากแปลงนาเอาฟางจากแปลงนามาให้ให้ให้สัตว์กิน พอสัตว์ถ่ายออกมาได้มูลสัตว์แล้วก็เอามาทำปุ๋ยหมัก แล้วก็เอากลับไปใส่แปลงนา เพราะตัวนี้เป็นการทำเขาเรียกว่าทำให้มันเกิดการเกื้อกูลและพึ่งพาอาศัยตัวเองประมาณนี้ลด้การไปพึ่งจากข้างนอกครับผม
โอ
เนี่ยเขาก็จะเอาขี้วัวมาทำเป็นปุ๋ยหมักมาผสมจุลินทรีย์อะไรต่างๆพวกนี้เพื่อให้มันเกิดการย่อยสลาย
อืม
และเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องหยอดหยอดข้าวหยอดถั่วของเราที่ปลูกให้เป็นแถวเป็นแนว เพราะว่าเราเอาเครื่องจักรมาใช้ทดแทนแรงงานคนนะครับ
อืม
มันถึงเขาเรียกว่าเพราะนาเราก็ไม่ต้องไปพึ่งสารเคมี ซึ่งเดิมทีแต่ก่อนตรงนี้มันเป็นแปลงนาแต่มันเป็นนาโคกมันทำนาไม่ได้ผล
อืม
เราก็เลยปรับเปลี่ยนเอ๊ะเมื่อมันทำนาไม่ได้ผล เราก็มาปรับเปลี่ยนเป็นสวน คือพยายามใช้ประโยชน์จากที่ดินที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่ทีนี้ปัญหาของการใช้น้ำบาดาลตามไร่นาก็คือไม่มีไฟฟ้า เออ เพราะว่าถ้าเราจะลงทุนดึงไฟฟ้าไปเนี่ยลงทุนมหาศาล
อ๋อ
เพราะเราก็เลยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ตัวนี้ก็จะเป็นไก่ไข่เลี้ยงไว้ทานไข่ เพราะเวลาไก่มันกินอาหารมันหกหรือมันถ่ายมูลลงไป
เออ
มันก็จะลงบ่อปลาปลาก็จะได้กินเศษอาหารจากจากไก่อะไรประมาณนี้ครับผม
อืม โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เออเนี่ยข้างล่างก็จะมีปลา มีอะไร เราอยากกินปลาก็ได้กินปลา <laughs> ตัวนี้เป็นระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เราก็สูบน้ำจากบาดาลโดยใช้แสงอาทิตย์เนี่ยสูบขึ้นมา
อ
เก็บืใส่ถังครับ
ม
เพราะก็คือเป็นการบริหารจัดการน้ำในในแปลงของเกษตรกรครับ อย่างตัวนี้ผมก็เอามาปลูก ซึ่งตัวนี้เดิมทีถ้าหน้าฝนเนี่ยก็จะเป็นเป็นแปลงทำนาข้าว แต่หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เอามาปลูกถั่วนะครับ มาปลูกหอมปลูกกระเทียมไว้ไว้ทานเอง เป็นการทำการเกษตรแบบยั่งยืน
ว้าว
ครับผม เสร็จแล้วเนี่ยถั่วเราก็ได้ขายด้วยครับ ตัวนี้เป็นเป็นถั่วเหลืองครับผมครับตัวนี้นี่เริ่มออกดอกแล้วนะครับ เริ่มติดดอกออกฝักแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เก็บถั่วขาย
อืม
นะครับ หลังจากเราเก็บถั่วขายเนี่ยประมาณปลายเดือนมีนาเมษา พอเราเก็บเกี่ยวถั่วออกเสร็จปั๊บเราก็ไถกบซากถั่วลงดิน
โอ
เพราะซาก้ถั่วก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นข้าวเราในรอบถัดไปกว่าจะได้ข้าวหอมมะลิที่ดีมีคุณภาพเนี่ยมันต้องเตรียมการตั้งแต่ หนึ่งตัวเกษตรกรสองการจัดการแปลง การเพาะปลูกการดูแลจนถึงการเก็บเกี่ยวแล้วก็คัดแยก ใช่กว่าจะถึงมือผู้บริโภค ครับผม
อืม อืม
พยายามพึ่งตัวเองทำไว้อยู่ไว้กินเหลือก็แบ่งปันแล้วก็ขาย
โหคุณลุงคะวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
ครับตัวนี้จะเป็นโรงปรับปรุงสภาพเม็ดพันธุ์หรือโรงคัดแยกเม็ดพันธุ์ครับผม
อืมน่าสนใจจัง
ครับ ครับ
ไปดูกันค่ะ
ครับผมเชิญครับตัวนี้ก็จะเป็น เม็ดพันธุ์ที่สมาชิกผลิต นะครับ เนาะ
อืม
ซึ่งแต่ละแปลงเนี่ยก็จะมีรหัสว่าเป็นของใครอยู่บ้านไหนอะไรประมาณนี้จำนวนกี่ถุงกี่
อืม
กี่กิโลประมาณนี้
อืม แล้วกว่า
คือตัวนี้เป็นผลผลิตจากแปลงเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้มาปรับปรุงสภาพซึ่งตอนนี้เราทำอยู่สามเกรด
อืม อืม
เกรดที่เป็นกระสอบขาวอย่างเงี้ยเขาเรียกเกรดข้าวอินทรีย์คือตัวนี้ไม่มีสารเคมีเลยเกรดเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นเกรดข้าวชั้นพันธุ์ทั่วไปคือใช้สารเคมีได้อยู่
อืม โอ
ใช้ปุ๋ย้เคมีได้อยู่
ใช่
ครับแล้วเกรดนี้ก็จะต่ำกว่าเกรดนั้นนิดนึงก็คือเกรดเกรดเนี้ย จะมีเม็ดพันธุ์ข้าวอื่นปนเนี่ยไม่เกินห้าเม็ด
อืม
ในหนึ่งกิโล
อ
คืรับคือเกรดนั้นศูนย์เม็ด
ม โหศูนย์เมตร
ครับใช่แต่เกรดเนี้ยห้าเม็ด
อืม
ครับ แล้วก็มีอีกเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งเนี่ยก็จะมีเม็ดพันธุ์ อื่นปนได้ไม่เกินสิบเม็ดแล้วนี่เขาเรียกว่าเกรดศูนย์ข้าวชุมชน ครับมันมันก็จะมีอยู่สามเกรดที่เราทำอยู่ตอนนี้ซึ่งด้านในครับผมเขาเรียกว่าเป็นโรงคัดแยกเม็ดพันธุ์
อืม อืม ว้าว
ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นข้าวจากแปลงเกษตรกร ครับเสร็จแล้วเราก็ เอามาเทลงตรงที่จะส่งเข้าเครื่องนะครับ พอมาช่วงนี้มันก็จะเป็นการคัดแยกพวกเศษฟางเศษหญ้าออกนะครับแล้วก็ไปตรงนู้นก็จะเป็นการดูด ฝุ่นดูดสิ่งสกปรกออกนะครับเสร็จแล้วก็จะลงมาที่ตะแกรง ซึ่งตะแกรงตัวนี้ก็จะมาคัดขนาดเม็ดเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เม็ดลีบเม็ดเต็มเม็ดอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะลงมาขั้นตอนสุดท้ายตัวนี้เขาเรียกว่าตะแกรงคัดขนาดเม็ด
อืม
ครับมันก็จะออกมาสองอย่างก็คือเม็ดที่อุดมสมบูรณ์เม็ดที่ใหญ่เต็มได้มาตรฐานกับเม็ดที่ไม่ได้มาตรฐานครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดพันธุ์ที่เราส่งจำหน่ายเป็นเม็ดพันธุ์ข้าวเพื่อให้เกษตรกรเอาไปไปเพาะปลูกแล้วก็ส่งเข้าโรงสีต่อไปครับผม
อื ม อื ม
ซึ่งกว่าจะได้เป็นเม็ดพันธุ์ข้าวที่ สามารถเอาไปทำเม็ดเม็ดพันธุ์ได้เนี่ยเราต้องมีการเตรียมแปลงมีการดูแลเพาะปลูกดูแลตั้งแต่คัดเลือกเกษตรกรคัดเลือกแปลงปลูกยังไงด้วยวิธีการยังไงอะไรประมาณนี้มีการตรวจตัดพันธุ์ปนต้นข้าวที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าต้นไหนที่ไม่ใช่ พันธุ์หอมมะลิเนี่ยเราก็ตัดทิ้งหมดเลย
อืม
ครับซึ่งก็จะมีการไปตรวจแปลงก่อน พอไปตรวจแปลงเสร็จปั๊บถ้าผ่าน ขั้นตอนการตรวจแปลงเสร็จปั๊บ เกษตรกรก็เกี่ยวนวดเกี่ยวนวดเราก็จะมีรถเกี่ยวเฉพาะของเราคือมีรถเกี่ยวเฉพาะแปลงเม็ดพันธุ์เท่านั้น
โอ้
เพราะว่าถ้าเกิดเราเอารถเกี่ยวทั่วไปเกี่ยวเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวแปลงอื่นมันก็จะมาปนกับข้าวพันธุ์ดีของเรา
อืม
ครับพอเกี่ยวเสร็จเกษตรกรเขาก็จะไปทำการลดความชื้นหรือตากแห้ง ตากเสร็จเขาก็จะเก็บไว้แปลงไหนแปลงของใครของของเขา
อืม
นะครับเนี่ยก็จะมีรหัสติดทุกแปลงเลยสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้เลย
โอ
ครั้บเสร็จแล้วเราก็จะมาสุ่มตัวอย่าง แต่ละแปลงเนี่ยแล้วก็ส่งไปเข้าห้องแลบ วันในห้องแลบเขาก็จะมีการตรวจวิเคราะห์ว่ามีพันธุ์ปนเท่าไหร่มีสิ่งเจือปนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
อืม
ถึงจะได้ใบรับรองออกมาว่าสามารถที่จะทำเป็นเม็ดพันธุ์ได้
โอ
เสร็จแล้วถึงจะเอามาเข้าโรงคัดอ่าเดี๋ยวเราไปดูแปลงผลิตกัน
้ ไปดูแปลงกันค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นแปลงที่ผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวของเรา
อืม
ก็คือถ้าเป็นแปลงผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวของเราเนี่ยเราต้องจัดการแปลงต้องเตรียมแปลงทำให้ดินดี
อืม
ก็คือปกติชาวบ้านหลังเกี่ยวข้าวเสร็จปั๊บเขาจะปล่อยตอซังทิ้งไว้อย่างเงี้ยเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
อืม อ
นะครับแต่ของเราเนี่ย
ืม
เกษตรกรต้องไถกบฟางเลยเพื่อให้ฟางให้หญ้าเนี่ยกลายเป็นปุ๋ยให้กับดินของเรา
อืม
เสร็จแล้วเราก็ปลูกพืชตระกูลถั่ว
อืม
นะครับเพราะว่าเราปลูกพืชตระกูลถั่วเนี่ยเป็นการตรึงไนโตรเจนลงไปเก็บในรากของถั่ว
โอ
แล้วก็เวลาเราปลูกข้าวเนี่ยเราจะต้องไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใส่ปุ๋ยเคมี
้
เพราะว่าเป็นการทำให้ดินอุดมสมบูรณ์
อื ม
เสร็จแล้วเราก็ได้ถั่วขายด้วย
ว้าว
ครับ
สุดยอดจริง
ครับผมเนี่ยเพราะเกษตรกรของเราทุกคนเนี่ยทุกแปลงเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างนี้ทั้งหมดเลย
ๆอืม
และในการปลูกข้าวของเราเนี่ยต้องปลูกเป็นแถวเป็นแนวเหมือนปลูกถั่วนี่เลยเห็นไหม ซึ่งเขาจะใช้เครื่องหยอดในการหยอด เพราะว่าข้าวที่ขึ้นนอกแถวเนี่ยเขาก็จะตัดทิ้ง
อืม โอ
เพื่อ้ให้ไม่มีข้าวพันธุ์อื่นปน นะครับซึ่งของเราก็เหมือนกันการปลูกถั่วเนี่ย อันหนึ่งก็คือเป็นการกำจัดข้าวเรือเป็นการกำจัดหญ้าด้วย เพราะว่าเวลาเราปลูกถั่วเห็นไหมสังเกตไหมต้นข้าวที่มันร่วงอยู่มันก็จะขึ้นมาด้วย
อืม
แต่พอเราเก็บเกี่ยวถั่วเสร็จปั๊บเราก็จะไถกบ เพราะข้าวพวกนี้ก็จะตายหมดไป วันเราก็เอาพันธุ์ดีมาปลูกต่อมันก็จะไม่มีข้าวอื่นปนเลย
อืม
ครับตัวนี้เป็นกระบวนการวิธีการในการจัดการแปลงก่อนที่จะได้ข้าวพันธุ์ดี
อื
ครับปลูกพืชหลังนาทุกแปลงห้ามปล่อยว่างแต่เพียงแค่ว่าแปลงไหนเหมาะปลูกกระเจี๊ยบก็ปลูกกระเจี๊ยบแปลงไหนเหมาะปลูกถั่วเหลืองก็ปลูกถั่วเหลือง
ม อืม ว้าว
ประมาณนี้ ครับผม
โอ้สุดลูกลูกหูลูกตามากเลย
ครับ ครับซึ่งกระเจี๊ยบเนี่ยก็เป็นกระเจี๊ยบอินทรีย์ซึ่งได้ใบรับรองเป็นกระเจี๊ยบอินทรีย์แล้วเนี่ยไปดู
สุดยอดอ่ะ
ดอกกระเจี๊ยบ แต่มันก็จะได้เก็บดอกกระเจี๊ยบขายเนี่ยมันเริ่มออกดอกแล้ว
ว้าว
ยังเล็กอยู่ ครับ ตัวนี้เราก็สามารถเอาไปทำน้ำกระเจี๊ยบก็ได้ไปกระเจี๊ยบแห้งก็ได้และเป็นไวน์ก็ได้
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากติดตามช่อง Wachan กดไลค์ กดแชร์ ถ้าชอบก็แชร์ไปเลย แชร์ให้มันเยอะ